เอาเข้าไปลมมาเอาเข้าไป หย่อนล่มมาละ สวัสดีค่ะ พบกับน้องมิ่งน้ำซิ่ง <laughs> อะไรเนี่ย โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพามาดูจักรวาลของร้านอ๋อของเอ่อ อาณาจักรของ ไร่กิ่งทอง
มาตรวจสอบ
ข้างหน้าเบื้องหน้าของเราคือสวนทุเรียนนะคะสวนอาจจะเพิ่งเดี๋ยวจะเจ๊พึ่งจะพา
นี่บ่
ข้างหน้าก็จะเป็นสวนทุเรียนของไร่กิ่งทองค่ะอายุการ ปลูกของเขาก็น่าจะประมาณสักสามปีเห็นจะได้กำลังจะสวยแล้วค่ะตอนนี้ฟากฝั่งนู้นนะคะฟากฝั่งนู้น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 
นู่นเลยบ่
นู่นคือไร่ทุเรียนนะคะ ที่ เออเก็บผลผลิตได้แล้ว
โอ้
อลังการจ้าสวยงามด้วย
เจ๊พึ่งชอบกินทุเรียนไหมคะ
มาก
มิ่งกินไม่เป็น
เป็นทาสของทุเรียน
มิ่งไม่ชอบกิน
โอ้ เขาจะมาว่าเสียชาติเกิดนี่
นี่
อืม
มันมันมาแสบอ่ะ
ครั้งแรกที่กินเด้อโอ้เจ๊พึ่งห่างแตกห่างแตนเลยขอโทษที่บอกคำสุบ่สุภาพเด้อค่ะแต่มันสาระอีหลีแต่โดยความที่ว่า
โอ้
เขาบอกว่ามันเป็นผลไม้ที่หนึ่งปีมีครั้งเดียว
อ่าฮะ
อ่าเนาะหนึ่งฤดูกาลมีแค่อ่าแล้วทีนี้ เราก็จะต้องกินเพราะว่ามันเป็นผลไม้ที่ เราคิดว่าเราไม่ควรพลาด
แต่มิ่งแต่มิ่งไม่กิน
สุดท้ายเราก็ตก สุดท้ายเราก็ตกเป็นทาสของทุเรียน
แต่นี่ก็แซ่บ
แสบ หนูต้องไปเริ่มต้นจากทุเรียนทอดก่อน
โอ้ทุเรียนทอดหนูกินเป็นอร่อย
เอออย่างน้อยหนูก็
แต่อันนี้มันไม่น่าอร่อย
มันเป็นยังไงมันรู้สึกว่า
<laughs> มันแบบ
มันมันมันขึ้นคอ
ใช่มัน
<laughs> นี่คือครั้งแรกของเจเจเป็นอย่างนั้นเลย <laughs>
ใช่ <laughs> แต่หนูก็ไม่คิดอยากจะกินมันอีก
ก็ลองดูสิ
หนูชอบกินแต่อันทอดอ่ะมันกรอบกรอบอร่อย
อู้อันทอดแพง
ก็อันทอดมันอร่อย
เนาะเอฟซีเนาะมันทอดแพง
อันทอดเพลง
อีหลีน่ะ
<laughs> เอาเพลงกว่ากันเหรอคะ
แพงสิ อืม เจ๊พึ่งก็ อ่าเนื้อมันแก่แล้ว อันเนี้ยเขาก็เอามาทอดเนาะแล้วมันก็หดลงไป
โอ้ <laughs>
แพง
มาวันนี้มาเมามอยเรื่องทุเรียนนะคะทุกคน้
โอ
โอ้ยโลกโลก
เห็นแค่ต้นก็หอมแล้วค่ะ
ป้าเห็นแค่ต้นก็หอมแล้ว
นู่นไงจริงๆเนอะนั่นน่ะ
อยู่ไกลตั้งนานอยู่ไกลตั้งเยอะ
นั่นน่ะของ
ไหน
เจ้าสวนเจ้าของสวนชื่ออะไรตะติงหรือเปล่านั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะที่อยู่สายเป็ดน่ะ อือสวนตะติง
ถัดจากไอ้
เนี่ยไอ้สวนน้อยๆเราเนี่ยน่ะนี่น่ะเออไอ้ห้าต้นสูงหนึ่งสองสามสี่ห้าสูงนั่นน่ะนั่นแหละเป็นอื่นหมดเลยนั่นน่ะทุเรียนหมดเลยนะจ๊ะ
ห้าต้นนั่นน่ะ มันมองไม่เห็นเหรอ
โอ้ย เอฟ ซี จ๋าบอกเลย นี่คือศูนย์ทุเรียนของอำเภอบ้านกรวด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 แล้วก็อยู่ฟากไหนอีก ฟากไหนอีกหรอกฟากไปอีกเลย น่าจะนะ ไปทางนี้แหละ
ต้องพาตะลุงมองมาเห็นตรงนี้ไหมนี่
ผาตะรุ่ง
อยู่ฝั่ง
ตาตา
นั่น
ผาตะรุ่งอยู่ตรงไหน
<laughs> ทำไมขนาดนั้น
มั่วแล้วชี้ไปตรงไหนดอกมองไม่เห็นดอก ไปเข้าร่ม อันนี้เก้าสัมพันธ์ เออไหนตารุ่ง วู้ ไปดอก
อย่ามากัดขากูเดสู
ไหนเก้าสัมพันธ์โอ้นี่เก้าสัมพันธ์นี่ นี่เก้าสัมพันธ์ อันนี้คือผาเก้าสัมพันธ์ของอำเภอบ้านกรวดนะคะถ้าถ้าระดับสายตาของเจ๊พึ่งมองไปก็เป็นเห็นโขดหินคือเก้าสัมพันธ์
นู่น
นี่
ตอนนั้นไง
ใช่ นั่นแหละ แต่ผาตะรุ่ง บอกเลยเป็นคนอำเภอบ้านกรวดแท้ๆแต่ยังไม่เคยขึ้นไปเลย
หนูขึ้นไปสองครั้งเอง
ไม่ ไม่กล้าขึ้นไป
มันน่ากลัวดิ
อืม นั่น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 
นานนาน
โอ้ย เอฟ ซี จ๋ามานี่สิผ้าหาแต่แนวกินนะจ้า
มีแนวกินก่อน โอ้ยแซ่บ
อยากจะกินก้ามปูแล้วจ้า วัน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  แต่เอ้ยเอาถุงเก็บไข่ลงมาโลดลูกเอาเด็กเก็บเขาให้ลูกถุง เอาถุงเก็บลงมาลูกไม่แดงอยู่ในรถ อะไรอยู่ในถุงเนี่ย น้ำพริก พริกเกลือน่ะ ไอ้เทใส่มาแล้วนี่ อ่ะทำไมไม่เทใส่ถ้วยไอ้มันมีถ้วยหน่อยอยู่ดิ ลงมา ก็กินข้างบนก็ได้เป็นอรรถรส
อรรถรส
อรรถรสในการกินก้าปูอยู่บนหลังคารถไถเกรดรถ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 ไถคูโบต้าจ้า
<laughs>
เนี่ยคนอื่นเห็ดอะไรเด้อจ้าแต่ตาตาเห็ดใด คนนะคนนะโอ้ยคนน่ะแดงๆน่ะใช่มดเด้อจ้านั่นน่ะเนี่ยน่ะคือก้ามปู
มันหลายดิ กินมาเพื่อน้ำ
โอ้ผลไม้ made in Thailand นะจ้า made in Thailand ของแท้จ้า โอ้ยจัดประเด็นจ้าแซ่บหลาย เดี๋ยวสิไทยลงอัน TikTok ให้เบิ่งอีกดูเด้อค่ะ เอาเน้นๆชัดๆเออ ถ้าใส่ไอไอ่
เอาแม
คนละลายน้ำจิ้มแล้วก็ใส่ไอ้นั่นน่ะ มาจอมประโคนชัยจักหน่อยโอ้ยพระเดชพระคุณเจ้าค่ะ
บ่ได้หลับบ่ได้นอน
เออ คาดเขาห้องน้ำ แต่เอ้ยอย่ามาโถกกันนะเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว
มีลิงด้วยอ่ะทุกคน ตายเก็บ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะแม่
กล้ามปู
กามปู
แมน
กินมาแต่โดนบ่หูว่ามันสื่อกับ
แต่อีกอีกชื่อหนึ่งก็เรียกไม่ถูก เออภาษาเขมรกันโตรด
อะไรนะคะ
กันโตรด
กระโดด
ออกเรือเรือออกเรือเรือเน้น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 
รอเรือ กระโดด
กันโตรด
กระโดด
นี่ตาตาบอกว่าคอมเมนต์คือกันโตรด
อืม
เนจ
แต่ว่ากระนอนเนี่ยหนูพูดไม่ถูกเลยอะ
ู จูจูนาเนอนี่เนอจ้าเด้อแต่จะงานจะนับ เปรี้ยวเปรี้ยวแต่อร่อยที่สุด
เขาแต่ห้องน้ำเนาะ
เออตอนกินเขาก็อย่าไปคิดเห็นติลาลา
คิดว่าเขาแต่ห้องน้ำ <laughs> อ๋อก็มันอีหลีเนาะ
ตอนกินเขาก็อย่าไปคิดเห็น ได้แหละตาตาว่าท่านพ่อติตาตา
หมดเยอะ
เศร้าบ่ได้
เออหมดเยอะ
ข้างทางมันลูกใหญ่
ใส่อยู่ใส่
ข้างทางเท่านั้นลูกใหญ่
โอ้อยู่ข้างไอ้รั่วนั่นนะ เออเอาไปแค่นี้ก็พอสีแดงนี่
กินเพื่อน้ำ
หาถุงมาวะ
เอาถุงมา
คุณอยู่ในรถหรือเปล่า นานนานโอ้ยตาตา
อืม
ลงมาเสือหลาน้ำลายท่านเจ็บเพิ่งแตกจวดจาดจวดจาดแล้ว
อืม
ว้า
โอ้ยอีพออีแม่เลย
เนี่ย
อยากกินไหม แต่ตะกี้กินบักม่วงมาแล้วอ่ะ
โอ้ย เสียดายหาสืบปลาจอมอันประควนชัยมาใส่ได้
กินกับปลาจอมแซ่บอีหลีเลยค่ะ
ใช่
อร่อยมากๆเลย
ปลาจอมแล้วก็ใส่น้ำตาลให้มันเยิ้มๆหน่อยโอ้ย น้ำลายค่อยแตก
น้ำลาย
น้ำลายค่อยแตก
อร่อย
อร่อย
ระวังตกด้วยนะ
เอ เอเออนั่นแหละลงมาลูกหลานมาฮอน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 
ไม่ใช่อะไรหรอกเจ๊เพิ่งจะกินด้วย
ให้อภัยแล้วลงมาสา
ไหนดูซิไหนดูซิ
นี่นี่นี่เนี่ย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  จัดว่าจัดว่าน้ำลายแตกจ้า เอ
อร่อยนะเนี่ย้
ย คิดถูกมากเลยเด้อที่เมื่อเช้าทำ น้ำพริกมาด้วย
มันมีอันแดงๆดำๆอร่อย
โอ้ยมันก็ร่วงเยอะหมดเรียกเอ้ย
น่ากิน
สูอยากกัดดาบข่อยดิ
โอ้ ชิมนะนะแค่ชิมใช่ไหม
อ่ากินเลย
เออ มาเด้อจ้าพี่น้อง
ทำหน้าอร่อยให้ดูด้วยนะคะ
อืม
<laughs> เออ
ฟินเลยทีเดียว ถึงกับฟิน
เป็นไงคะ อุ้ย
โอเคค่ะ น้องมิ่งทดสอบ
ยีนะไม่ทดสอบ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
โอ้ย
ดูจากสีหน้าแล้ว
จัดว่าเด็ด
<laughs> จัดมาเด็ดนะ
จัดว่าเด็ด
เอาอีก
อร่อยอีหลี
คำใหญ่ๆ อันแดงๆ
โอ้ยหน่อย ว่าเป็นยังดอก
โอ้ก็สิล่มเนาะ
ห้องน้ำเพิ่นอยู่ไกลอยู่หรอก
<laughs>
อืม
โอ้ย น้ำลายแตก
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พี่ตากินก็เป็นอย่างเงี้ย
พอแล้วพอแล้ว อืม
ใครไปสร้างบ้านอยู่ตรงนั้นจ้ะ
ได้ตาติ้งดิจ้ะเนี่ย
ฮะ
ตาติ้งดิ
ลองมาเด้อ
เออ ตัวเฟกสุดเฟกที่สุด
ปลาเฮา
ไปใส่
จบคลิป
โอ้ กำลังมาไปใส่ปะ โอ้
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ
ย
เจ๊พึ่งก็จะ
ต่อจ้ะ
<laughs> ต่อนะคะต่อ
ใจบ่ขาดจ้ะ ต่อต่อ บ่ต่อบ่ได้ค่ะ
โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมิ่งน้ำซิ่งและหัวหน้าโจแคสซิ่งด้วยนะคะ
จ้ะ จ้ะ ฝากด้วยนะจ๊ะเนี่ยจ้ะ อร่อยมากจ้ะ
อามอาม อืมอร่อย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ